เดี๋ยวเบรกนี้นะครับเราจะมา premiere ซิงเกิลใหม่นะครับของ บอย PeaceMaker นะฮะแล้วก็ตอนนี้เขานั่งอยู่ในห้องส่งกับเราแล้วนะครับเดี๋ยวคุยกับเขาก่อนแล้วกันแล้วค่อย premiere นะครับสวัสดีครับบอ
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ
เอ้าแฟนคลับมาเสียงเอ้ โอ้โหอ่ะพอพอ
โอ้คุ้มค่าเงินค่าจ้าง
<laughs> โอ้โหห่างหายไปสามปีเลยใช่ไหมครับ
ยอด ครับผม
นี่ขนาดสามปีนะแฟนใหม่นั่นอย่างนี้เลยนะครับผม
อืม
หายไปไหนมาฮะสามปี
ก็ไปตามดูซิลเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับไม่ใช่สิ
<laughs> ล้อเล่
เอ อ
<laughs>
นก็ก็มีทัวร์คอนเสิร์ตบ้าง
อ๋อคือช่วงที่ผ่านมาใช้เวลาการทัวร์นะครับ
ครับแล้วก็มีไปร้องเพลงละคร มีไปเป็นเ
เออ
อืม
ป็นโปรเจกต์การกุศลบ้าง
อ่า
ครับ
แล้วมีโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือพวกผู้ป่วยมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ อื มครับแล้วก็ทำอัลบั้มด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ช่วงนั้นใช้เวลาสามปีด้วยกันนะครับ
ครับผม
อืมนะฮะแล้วสำหรับซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าลอง
ครับ
ครับ
ที่มาที่ไปเอ่อที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับสำหรับเพลงลอง
จริงๆมันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ เขา ชอบเพื่อนเขาแหละ
ครับ
เห็นเพื่อนเขาคนเนี้ย หน้าตาดีไปตกระกำลำบาก
อืม
โดนทิ้งมาก็มา
อ่
อืม
ปรึกษาเรา
าอ่าอ่าอ่า
อ่า
แต่ว่าไม่เคยสนใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีเรารู้สึกรักเขามาก
อืมอืม ครับ
อ่า
อยู่ด้วยกับเขาทุกเหตุการณ์ตลอดอ่า
เหตุการณ์แหละแต่เหมือนโดนมองข้ามหัวตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่าคือคือเขาไม่เลือกเราอะเขาไปเลือกคนนั้น
สุดท้าย ชายคนอื่นตลอดเลย
แล้วเขาก็เจ็บช้ำมาตลอด
เจ็บช้ำมาใครปลอบเราทั้ง
อ่า เราปอบ
อ่
นั้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
า
สุดท้ายก็เลยไม่ไหวละ ลองชวนเอ้ยลองมาคบกันดูดีกว่าอะไร
อ๋
อ๋
เงี้ยครับ
อเออ
ออืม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 
ซึ่งจะสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากให้ลองดูก่อนอ๋
ไม่รู้ไม่รู้ ใช่ครับอย่างน้อยได้
เออนะฮะ
อ
ความจริงใจแน่
แรงบันดาลใจมันมาจากตรงไหนครับถึงได้เขียนเพลงนี้ออกมา
ๆ คือผมเจอเหตุการณ์แบบ
เพราะว่าบอยบอยเขียนในเพลงนี้เองเลย
ใช่ใช่ครับอ่าคือผมเห็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ๆตัวเยอะ
อืม อือ ครับ
อืมอืม
เยอะมากแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ
อืม ครับ
เยอะ เรื่องราวแบบนี้ถูก เอามาเขียนหนังสือเขียนทำละครอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม อืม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 
ก็เลยคิดว่าเออเรื่องนี้น่าสนใจที่จะลองเอามาเอามา
ครับ
อืม
ลองเขียน
อืมเป็นเป็นแรงบันดาลใจที่ได้รับข้อมูลจากข้าง
อืม
ครับครับผม
นอกเพราะบอยเองไม่น่าจะต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้เป็น
อ่า
เอออบอุ่นอยู่แล้วนี่
ตอนนี้โอ้นะ
ครับ เออเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมามีเรียกว่าเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวเพลงนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ที่สตูดิโอ gmm Grammy ของเรานั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ให้ให้ฟังหน่อย
ก็ ตื่นเต้นฮะเหมือนตอนออกอัลบั้มชุดแรก
ครับ
อืมอืมเพราะหาย
ไม่รู้ผมว่าผมเชื่อว่าเคนก็เป็นครับ
ใช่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 ครับ
ทุกครั้งที่ออกซิงเกิลใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนเราได้
ครับ เหมือนทำอะไรครั้งแรกอ่า
ครั้งแรกเออใช่ครับ ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เห็นพี่ๆสื่อมวลชน
ครับ
มากันเยอะเลยใช่ไหมครับ
ก็มาเยอะครับรู้สึกดีใจแล้วก็
ก็ถือว่าให้การตอบรับได้ดีมากๆนะครับแล้วได้มีโชว์มีอะไรไหมครับ
ครับ โชว์ครับมีโชว์ให้พี่ๆเขาดูไปรอบหนึ่ง
ในวัน ก็คือเพลงเพลง
อืม
เพลงนี้แหละครับเพลงลอง
นี้เลยอื
อื แล้วแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับเอ่อบรรยากาศพี่ๆสื่อมวลชนมา
ม
ก็โอเคนะครับ มันก็ผมก็จะเกรงๆนิดหน่อยตื่นเต้น
อืม
เพราะว่าไม่ได้เจอกล้องเยอะๆขนาดนี้นาน
อืมใช่ นานๆมาเจอทีมันตื่นเต้นนะผมก็เคย
ก็จะเกรง ใช่แต่ก็พี่ๆก็ปรบมือให้กำลังใจกันโอ
อ
ครับ
เคครับ
อื
ืม
น่า
มทีนี้มา
โอเค
รักมาก
เข้าเรื่องของเพลงอีกสักนิดหนึ่งนะครับถามถึงดนตรีบ้างดีกว่าว่าดนตรีนี่เป็นสไตล์ไหนครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วมีหลายแนวมากแต่ว่าพื้นฐานเราก็อยู่ในพ็อปนะครับแต่ว่าจะมีการนำแนว
อือหือ อ่า
ฟังก์
ครับ
โซล
ในเรื่องของ groove
แล้วอ่า
กลองต่าง
แล้วก็มีแบบอาจจะมีศาสตร์บางช่วงเป็นร็อกบ้างอะไรเงี้ยเราเรียกว่าซัง
ๆอ่าฮะอืม ซัง
สัง
มีร็อกกับฟังเลยนะ
คือ
เออเรียกเองเรียกเอง
แล้วเพลงนี้ได้ร่วมงานกับใครบ้างครับมีโปรดิวเซอร์หรือว่ามีใครมาช่วยทำดนตรีอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
จริงๆจริงๆทีมโปรดิวเซอร์จริงๆก็อยู่ในอยู่ในนักดนตรีของเราเอง
อ๋อคือ
อืม
ทำกันเอง
วงที่เล่นอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ใช่ทัวร์ด้วยกันเนี่ยก็จะรู้ใจกัน
ครับ
ครับ
นะครับก็จะช่วยกันคิดช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม แล้วเมโลดี้มาจากบอยนะครับ
อ่าใช่ครับก็มามาจาก
เมโลดี้คือเนื้อทำนองเนี่ยมาพร้อมๆกัน
ผมด้วยแล้วก็มาจาก ครับแล้วก็มาจากพี่ที่อยู่ในวงด้วยช่วยกันคิด
อื
อ๋อคือทำเพลงด้วยกันกับในวงเลยนะฮะ
ม อ๋ออืมก็ก็คือเริ่มจากเนื้อทำนองก่อนใช่ไหมฮะสำหรับเพลงนี้
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วค่อยมา arrange เรียบเรียงเป็น
มีจริงๆมันจะมี arrange อยู่ในใจอยู่บ้างแหละ
ครับ
เออ
บางๆเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มจากเพลงดิบก่อนเลย
ครับ
คือแจมกันในห้องซ้อมหรือว่านั่งกันหน้าคอมพิวเตอร์หรือไงครับ
แจมกันก่อนครับจะเกิดจากการแจมกันแล้วก็
อืม อือฮึ
มันจะได้รู้อารมณ์กัน
อ่าฮะ
และอย่างนึงคืออ่ามันง่ายตรงที่ทีมงานของเราทัวร์ทัวร์อยู่กับเราอยู่แล้วก็จะรู้ว่า
ครับ
feel
จะรู้ว่าเอ้ย feeling ถ้าเล่นแบบนี้คนจะเป็นยังไงเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมแสดงว่า
อืม
ก็จะรู้
ไม่ต้องพูดถึงคนอัดแหละก็นี่แหละสมาชิกในวงนี่แหละอัดทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่ามีมีอ่ามือกีตาร์รับเชิญมา
ครับ
อ๋อ
ก็คือแชมป์ครเซนโด
โอ
โอ้
คนนี้นี่วิ่งตลอดเลยนะ
สายฟังอยู่แล้วนี่สายฟัง
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ช่วงนี้อัดได้หลายศิลปินมากนะครับ
ใช่ครับกำลังฮอตกำลังฮอตคือคือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮอตมาก
เขาให้เกียรติมาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ผม
ครับ
เออ
แล้วเล่นถูกใจกันอะไรเงี้ยก็เลยชวนกันมา
อ่า อื
อื
อะไรเงี้ยครับ
ม
ม
วาดฝีไม้ลายมือกันไว้อีกนะฮะในเพลงนี้อ่ะมามาถึง
ครับผม เออ
เอ็ม วี กันบ้างดีกว่าครับเอ็ม
ครับ
วี เพลงนี้เนี่ยอ่าเป็นเส้นเรื่องหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นทั้งสองอย่างเลยผสมกันครับ
อือฮึ อืม
ก็มีเส้นเรื่องด้วยเส้นเรื่องที่เราได้อ่าเกรทวรินทร์
โอ
แล้วก็น้องแมท
้ อ่าฮะ
นะครับซึ่งเป็นแบบคู่พระคู่นางที่กำลังฮอต
ครับ
มา
ฮอต
มาก
แรง
เลยโอ้นี่เล่นสายฮอตทั้งนั้นเลยนะครับทั้งด้านดนตรีทั้งด้าน
ช่วงนี้นะ สายฮอตสายฮอต
เอ็ม วี นะฮะ
<laughs> เราก็ได้ได้เอ่อ
โอ้โห
เนี่ยครับสองคนนี้มาช่วยเล่นให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมผู้กำกับนะครับเป็น
แล้ว พี่เอกครับถ้าถ้าถ้าในวงการก็จะรู้รู้จักกันพูดพูดชื่อมานี่ก็รู้แล้ว
พี่เอก อืมพี่เอกคือจะถนัดด้านการทำเส้นเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับอือหืออยากจะดูซะแล้ว
ใน ในใน teaser นี่เราเห็นมีแบบว่ามีมี movement มีขยับด้วย
มีการเต้นกัน
มี
มีเต้น
นิดหน่อย
การเต้นด้วย
เต้นท่าพร้อมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ
อ่าแล้วอย่างนี้ในโชว์นี้ดีไซน์ไว้จะเต้นท่าพร้อมด้วยไหมฮะ
ก็ดีไซน์ไว้ว่าจะพร้อมแต่ไม่รู้ออกมาจะพร้อมหรือเปล่า
คือเรามี choreographer มาช่วยหรือว่าคิดกันเองเลย
ใช่ครับ คือมี choreographer มาช่วยเพื่อความรวดเร็วความง่ายแต่เราจะมีโจทย์ของเราก็คือว่า
อืม อืม อืม
เราไม่อยากเป็นนักเต้นอะ
อืมอืมอืม
อืม
เราคือเราเป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง
แค่พอให้มันขยับพร้อมกัน
เราเราขยับเฉย
พอให้มันเป็น groove ให้มันดูสวยงามแล้วก็
เฉยๆ อือฮึ อือฮึ
คนสามารถโยกไปกับเราได้
สัมผัสได้อ่าฮะเป็นท่าเต้นที่ง่าย พอที่จะขยับตามได้
ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนแต่ว่าขอให้มันเป็นไปด้วยกันแค่นั้นเองฮะ
อ่าฮะ อ
สนุกสนาน
ๆคือถ้าสมมติว่าเป็นวงซิลที่จะทำอย่างนี้นะครับผมว่าพี่เคนเนี่ยเป็นคนแรก
ื ม ครับ
คนแรกเลย
เลยครับที่ออกมาแบบว่า
โอ้ โห อย่าเลยครับผม
ก็จะโยนไม้กลองทิ้งก่อนเลย
<laughs> แล้วออกมาโชว์เต้นแทนเลย
ให้ผมอยู่ อยู่ข้างหลังอ่ะดีแล้วครับผม
<laughs>
แหมอ้าวเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับ
เออ
เรื่องเพลงนะครับ เอ็ม วี ก็พูดไปแล้ว ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะอยากดูแล้ว บอยเองได้ดูยังครับ
ครับ ได้ดูแล้วได้ดูแล้วได้ดูแล้ว
เอาได้ดูแล้วนะ ต้องถามแฟนเพลงอยากดูไหมครับ
แอบดูไปหนึ่งรอบ
โอ้ยไม่เปิดแล้วถ้าเสียงแค่นี้อยากดูไหมครับ เอ
เอ
อ ทางบ้านไม่ต้องถามเพราะว่าตอบเองไม่ได้
อ โกนให้เสียงดังเท่าอายุหน่อย
เออ
เอ้ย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 คราวนี้เบาเลย
เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้พี่บอยส่งเข้าซะหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
ครับ
ครับ
ซิงเกิลนี้นะครับ แล้วก็ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยเป็นการดูครั้งแรกต้องบอกว่าในจักรวาลเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะใช่ครับ
ติดตามชมกันไปดูเพลงลองและไปลองด้วยกันครับ
อยากรู้ว่าเธอจะหวังอะไรไกลๆอยากขอให้ลองมองคนใกล้ตัวดูไหม ไม่เข้าใจ โสดมานานแต่เธอก็ยังไม่เลือกใคร เธอหวังไกล แต่สุดท้ายก็มาร้องไห้ให้ฉันฟัง เห็นหามาตั้งนานยังไม่เจอที่ต้องการเลือกเพลินๆแต่ยังไม่โดนใจ คิดให้ดีๆลองทบทวนดูไหมมองอะไรไกลๆอยู่อย่างนั้นอยากรู้ว่าเธอจะหวังอะไรไกลๆอยากขอให้ลองมองคนใกล้ตัวดูไหม ลองมาค้นมาดูใจลองหาอะไรทำให้หัวใจ จะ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  Yeah oh มันต้องลอง อยากจะลองให้รู้ให้เราได้รักกัน รู้จริงๆโสดมานานไม่กลัวขึ้นคานหรือยังไง เห็นหามาตั้งนานยังไม่เจอที่ต้องการเลือกเพลินๆแต่ยังไม่โดนใจคิดคิดให้ดีๆลองทบทวนดูใหม่มองอะไรไกลๆอยู่อย่างนั้นอยากรู้ว่าเธอจะหวังอะไรไกลๆอยากขอให้ลองมองคนใกล้ตัวดูไหม ลองมาค้นมาดูใจลองมาหาอะไรทำให้หัวใจ ฉัน ก็ชัดเจน ชอบเธอมาตั้งนานเธอเองก็รู้ เธอ ลองถามใจเธอดูอยากจะลองชาเดดาเดดาชาเดดาเดดากันให้รู้ So yeah yeah come on come on woo hey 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 อยากรู้ว่าเธอจะหวังอะไรไกลๆอยากขอให้ลองมองคนใกล้ตัวดูไหม โอ้โอ้ลองมาค้นมาดูใจลองมาหาอะไรทำให้หัวใจ yeah อยากรู้ว่าเธอจะหวังอะไรไกลๆโอ้โอ้ อยากขอให้ลองมองคนใกล้ตัวดูไหม นะ ลองมาค้นมาดูใจลองมาหาอะไรทำให้หัวใจ Yeah.
ขอบคุณครับ
มากเลยขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
แต่พี่บอยเดี๋ยวขอคุยด้วยอีกนิดนึงผมเมื่อกี้มันมากเลยนะอ้าวเหรอ
คุยกันไปก่อนเลยครับ คุยเลยครับ
<laughs> พักก่อนไหมน้ำ
อ่ะหายใจนิดนึงหายใจนิดนึงนะครับเป็นไงบ้างฮะเวอร์ชัน live สนุกไหมครับ
คือ
คืออายมากเลยขออีกทีเวอร์ชัน live สนุกไหมครับ เออ
คือตั้งแต่เช้าแล้วไง
ฮะ
<laughs> เขาเหลือแค่นี้แล้วเหลือพลังงาน
อ๋อโอเค
คือเริ่มคิดถึงหลานกันแล้ว
แค่นี้แล้ว <laughs>
อ๋อ
อ่าตอนเป็นไงครับตอนนี้เข้าที่แล้วนะ
เออ
ครับผม
โอเคงั้นกลับมาต่อกันอีกนิดนึงครับก็คือเพลงนี้เป็นเพลงแรกถือว่าเป็นเพลงแรกในอัลบั้มใหม่เลยป่ะฮะ
ใช่ครับใช่ครับชื่ออัลบั้ม
อืม
อืม
Moving On ครับ
moving on
ใช่
ต้องถามความหมายหน่อยแล้วล่ะแบบ
ก็เหมือนกับเคลื่อนต่อไปเดินหน้า
ต่อไป
อืม
กันต่อไป
อืม
คือไม่ว่าชีวิตเรา
อืม
มันจะเจออะไรมาจริงๆมันเปรียบเสมือนชีวิตคนคนหนึ่งอาจจะสมมติมันเปรียบเหมือนชีวิตผมเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาก็
อาจจะไปต้องล้มลุกคลุกคลานอะไรมากมาย
จะมีเอ่อมีมรสุมอะไรเข้ามาในชีวิต
ครับ
ครับ
บ้าง
แต่สุดท้าย
อืม
ทำธุรกงธุรกิจมันอาจจะมีไฟมุ่งไฟไหม้ร้านบ้างอะไรเงี้ย
ล้มบ้างอะไรบ้างอ่า
มันก็ ต้อง move ต่อไป
ครับ
เอ๊ะ
เฮ้ยทำไมมัน
อืม
ทำไมพี่มือกลอง
หัวเราะเยาะ เฮ้ย
เขาหัวเราะดังมากเลยนะฮะ
มันก็
เอาออกมาเต้นเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs> ไม่เต้นอยู่คนเดียวเลย
เออเมื่อกี้ยังคุยกับพี่เคนอยู่เลยว่ามือกลองได้เปรียบมาก
ไม่ใช่ ไม่ยอมมาเต้นนะ
<laughs>
เรียนเต้นก็ไม่ต้องมาด้วยนะ
จริงๆเขามีท่าของเขาแต่เขาไม่ยอมออกมา
เออ
อ๋อเดี๋ยวสักวันหนึ่งครับเราจะลากออกมาเต้นนะฮะ
<laughs>
อ่ะกลับมาที่เรื่องอัลบั้มครับแล้วอย่างนี้พวกเราจะได้ฟังอัลบั้มเต็มกันเมื่อไหร่ครับ
คิดว่าปีหน้าเลยครับ
อ๋อปีหน้านะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ก็คืออาจจะทยอยปล่อยมาอีกสักเพลงหนึ่ง
ใช่ครับสักเพลง
อืม
อืม
สองเพลงอะไรอย่าง
อ่ะ
ครับ
เงี้ยครับ
ตอนนี้ก็ฟังเพลงลองไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ
ถูกต้องอยากจะถามว่าเพลงนี้คือปกติเราจะได้ยินเพลงของพี่บอยเป็นเพลงช้า
ครับ
อืม
เพราะๆซะส่วนใหญ่เลยเพลงนี้เป็นเพลงเร็ว
อ่า
ใช่ครับ
ปล่อยซิงเกิลใหม่มาเป็นเพลงเร็วเลยแสดงว่าต้องมีเพลงช้าๆเพราะๆตามมาแน่นอน
มีมีอยู่ครับเรายังมีเก็บซ่อนอยู่
ครับ
อ่า
เอาไว้เซอร์ไพรส์กัน
อืม
ระหว่างนี้เราสนุกกันให้เต็มที่ก่อนก่อนที่จะไปแบบ
ใช่ครับ เห็นว่าเป็นช่วงแบบเห็นว่าเป็นช่วงแบบปลายปีด้วยครับ
น้ำตาไหลกัน
อ่า
อ่าต้อง
คิดว่า
อ่า
คึกคักคึกครื้น
คนเรามันก็คือคักแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย บ้านเมืองเรามันร้องไห้มาเยอะละ
อืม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 
อืม
เรามาสนุกสนานกันบ้าง
กลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับผมอ่าถึงช่วงเวลาสุดท้ายครับให้พี่บอยฝากผลงานได้เต็มที่เลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับผมก็จริงๆต้องขอบคุณนะครับ แฟนเพลงทุกๆคนเลยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเสมอมานะครับตั้งแต่อัลบั้มแรกเพลงแรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณจริงๆที่
ครับ ครับ
เดินมาด้วยกันกับเราแล้วก็ moving on ไปด้วยกันแล้วก็ขอให้เราเดินหน้าด้วยกันต่อไปครับ
ครับผม
อืมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่บอยมากๆนะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆด้วย
พี่ๆด้วย
ลองแล้วก็
นะครับขอบคุณคร
นะครับขอบคุณครับ
เคนด้วยนะ
ับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง gmm Z ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า gmm Z ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี